มา <coughs> หว่านอาหารให้ปลา ยามมื้อเช้า ปลามันสิมา เข้าอยู่ในสระหลาย รอท่ากินอาหาร ว่า มันหมด ฝนแล้ว ปลามันก็สิ บื้นมาเข้าสระ
เออวานวานลงไว้ไว้ใน
บื้นมา เออ
ซ่า
มันบื้นเข้ามาสระก็เอาอาหารมาให้มันกิน
เออ ปลาตอนนี้กำลังสิเข้าหลายแล้วครับ โยนโยนไกลๆเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง เออนี่นั่นนั่นโยนมาหันนี่ปลากำลังเข้าสระหลายแห้งเลยครับ นี่นี่ นี่ ปลา
มันก็บื้นเข้ามาสระมันก็ ต้องให้อาหารมัน ให้มันหอมให้มัน
โยนโยนไว้ไว้ทีละ เออมันได้กินนี่โยนมานี่นี่ มันกำลังเข้ามาหลายแห้งได้นี่
มันก็บื้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นล่ะทุกมื้อนั่นล่ะ
มัน หอม มันหอมหัวอาหารเนาะ
มันหอมมันก็สิบื้นเข้ามา
หอมหัวอาหารเบิ่งทีละ เข้ามาเพิ่มกว่าเก่าเด้อครับ
มันเข้ามาเฮาก็เอาอาหารมาให้มันล่อให้มันมากินให้มันมาพาหมู่มันมาหลาย
เฮ็ดเฮ็ดจังสี่มาหลายปีแล้วเนาะได้ผลทุกเทื่อเลย
ให้มันมากินอยู่นี่ล่ะให้มันอยู่พักอยู่นี่
นี่ บ่ต้อง มาเลี้ยงให้เสียเวลาเนาะ
ให้มันมาพักอยู่ในบ่อ
เอาปลาธรรมชาติเข้ามาปลาช่อนปลาคอปลาดุกปลา หมอปลาพยาบาลนั่นครับปลาหมอ เข้ามาทุกปลาเลยครับ
เข้ามาสู่บ้านล่ะ
นี่ มาหลายอะไรนี่ครับ น้ำสะเทือนเลย เบิ่งเพิ่นก็สิล้างถุงหัวอาหาร ล้างออก
ให้มัน
นี่ เอาเอาถุงออกเบิ่งอย่าให้มันสะเทือนแห้ง นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่ง ตอนนี้ตะวัน กำลังสิขึ้นครับ ขึ้นไปสูงเติบละหกโมงกว่าๆนี่มาให้อาหารปลาครับ ปลาที่เขามาบ่อ หลายแล้วครับเบิ่งนี่ลอยขึ้นมา กว่าเก่าตั้งแต่ก่อน ตอนแรกผมมาทายนี่ บ่ใครหลายปานนี้เลย นี่ ตอนนี้เขาหลายแล้วครับ ดีกว่าเลี้ยงเลยครับ เพราะว่าบ่ได้เสียค่าลูกปลาค่า ดูแลปานใดครับถึง หน้าหนาวนี่มาล่อเอาปลาเขาบ่อเลยถึงเขาเหลืองๆนี่สิครับ เดือนตุลา สิมาล่อปลาเขาบ่อเพราะว่าเบิดน้ำปุ๊บนี่ปลามันสิ เขามาร่วมนี่เบิดเลยครับ ทั้งทั้งนี้ผมมีอยู่สองบ่อครับ อยู่ข้างคนละข้างครับ บ่อนั่นก็มีผักบุ้งหลายตัวนั้นที่มีเขาหนากว่านี้ครับ เพราะว่ามันอยู่กลางป่าป่าเขาครับ มันเข้าไปยากครับ อยู่ในหน้า พังสานี่บ่มีหรอกครับ ผมสิเปิดไว้เบิดเลย แต่ก่อนนั้นบ่ได้เปิดนั่น ปลาบ่บ่เข้า เข้ายาก เพราะว่าปลาใหญ่มันขวางไว้ครับ ปลาใหญ่ตัวน้อยเข้ามานี่ปลาใหญ่สิตีตีไปตีมานี่แล่นออกเบิด บ่กล้าเข้า นี่ ผมมาฟังออกดูสิ ปลาเขาสมบูรณ์เลยครับ รู้สึกว่าเขามาหลาย เติบได้นี่ครับ นี่ เขามาหลายพอสมควรครับ เฮ็ดเฮ็ดจึงสี่ล่อป้าเขามาแบบนี้ที่ผมพอใจเลยครับ ผมเฮ็ดจึงสี่ตลอดเลย ที่บ่เบิดหัวอาหารหลายปานใดดอก ซื้อโลหนึงสี่วันในสี่หาเทื่อพุ่นได้ครับสี่หาวันพุ่น วันไปเรื่อยๆมือละเล็กมือละน้อย คันบ่ได้วันตอนเช้าก็ตอนแลงคันบ่ได้วันตอนแลงก็ตอนเช้าข้ามมือเป็นมือก็ได้ครับ นี่ตอนมันได้หอมหัวอาหารเข้ามาหลายแล้ว นี่ ตัวใหญ่ๆเบิ่งติล่ะบอนเข้ามาแหละ บอนตุบๆมา มาเบิ่ง ทางนี้เด้อครับ นี่ นี่ ทางนี้ครับ นี่ เขาแนมไปก็เห็นครับ นี่ แนมเห็นนี่ฝุ่นมันอยู่กลางป่าเขาครับ บ่อผม เบิ่งติล่ะ ปลาเขาหลาย เติบอยู่ น้ำบ่ท่านบกแห้งปานใดเลยนี่คันน้ำบกแห้งนี่ สีเขาหนากว่านี้ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีด้วยครับ